เราจะบอกลาตัวเมืองเชียงรายครับ เข้าไปชมธรรมชาติเที่ยวตามดอย เออเขาเรียกดอยอะไรนะ แม่สลอง อ่าระยะทางห่างจากตรงนี้อีกประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมก็ได้สอบถามว่ามันมีปั๊มไหม เขาบอกว่าตรงแม่สลองมีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองวัดดวงกัน เพราะว่า รถคลาสเนี้ยจะได้ประมาณสองร้อยโลใช่ไหมพี่เอสองร้อยโล พวกบูมมาได้สองร้อยโล แต่พวกแอฟริกากับตัว จี เอส อ่ะเขาได้ไกลนะครับ ตอนเนี้ยคือโจทย์หลักๆคือเราต้องหาปั๊มที่มันสามารถ support class สามร้อยของเราได้ โอเค ไปครับ ไปดูรอดไม่รอด สวยไม่สวย ไปดูกันครับ นี่นะครับ ก่อนขึ้นแม่อะไรนะสลองเหรอ แม่สลองปะ เออ มันจะมีปั๊มพีทีอยู่นะครับ เราต้องอัดน้ำมันให้เต็มถังไปก่อนนะ อย่าไปหาเสี่ยงข้างหน้านะครับ โอเคเลย ต่อคิว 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 เรามาถึงทางแยกขึ้น ดอย แม่สลองนอกนะครับ นี่เขาบอกว่าป้ายอ่ะบอกอีกสิบกิโลเมตรนะ แต่ตอนนี้สมาชิกเรามากันแค่หนึ่งสองสาม สี่นี่ครับ อีกสองคัน ยังอยู่ในหลืบ ยังไม่ออกป่าครับ อีกสองคันยังไม่ออกป่า หลงป่าอยู่ หลงป่าอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็มีสาวอ่ะ ทำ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  เข้าโค้ง เส้นทาง ตอนนี้เริ่มมีความโหดเข้ามาเล็กน้อยนะฮะเริ่มเป็นดาวอังคารนิดหน่อย อักอัก เป็นไงบีบบีบนำทาง ไปนำไปเปิดทางให้กับพวกเรา โค้งพวกนี้คือแบบต้องใช้แต่เลยนะ เพราะว่าบางที รถเขาสวนมาเขาหลุดเลนมาหาเรา ว้าว โอ้ยอดสวยงามอารามแท้อู่เทินปั๊บเออ ตอนนี้ครับเราก็แวะพักกันแป๊บนึงครับ อีกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะ เราจะถึงปลายทางที่เราปักหมุดไว้ก็คือบ้าน บ้านหรือเขาเรียกว่าดอยดอยแม่สลองเนี่ยครับ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god ไปครับ อ๋ออ๋อ เหมือนอยู่ประเทศจีนเลย แต่เรายังไม่เคยไปจีนนะ <laughs> แล้วเราจะเหมือนอยู่ได้ไงเพราะเรายังไม่เคยสัมภาษณ์ แล้วคันข้างหน้าจะพาเราไปไหนวะเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้โห ปาดไหมปาดปาด โอ้โห สุดปัง โอ้ย ดูวิว แต่มันก็เย็นขึ้นมาเนาะดีกว่าอยู่ข้างล่าง ข้างล่างแม่งสามสิบกว่าแล้วอะเราขึ้นมาเหลือสามสิบองศา
เดี๋ยวต้องดูหน้ารถเหลือเท่าไหร่แล้วดีไม่ดีอาจจะเหลือยี่ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดแล้วมั้ง เหลือแต่พวกรีบ เขาบอกของ จี เอส แม่นอ่ะ
อ่า กี่องศากี่องศาไหนดูรถราคาแพงหน่อยดิ
เดี๋ยวนะนึง อ้าวยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
แอฟริกายี่สิบเก้า
อ้าวเชื่อใครได้เนี่ย
อ้าว
เออจบเลย
โทรศัพท์ก็ยี่สิบเจ็ดนะ
จบเลย จบเลยอย่างเงี้ย
อ่ะเออโทรศัพท์ก็ยี่สิบเจ็ดนะ
นี่ครับ
แต่แต่โทรศัพท์เท่าไหร่
ชัดเจนนะครับยี่สิบเจ็ด
อ๋อสงสัยรถมันไอไอร้อนมันขึ้น
ขายขาย ขายเลยขาย
อันนี้สงสัยไอร้อนมันขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะพากันไปชิม เขาเรียกชาใช่ไหมชากาแฟบนดอยอร่อยไหมอร่อยนี่จำหน้าไว้คนนี้เลือกร้าน จำเลยนะ
ต่อไปไม่หาแล้วนะ
<laughs> มาถึงแม่สลองทั้งทีนะครับมันจะมีเซเว่นครับที่เป็นแลนด์มาร์คที่เราต้องถ่ายรูปให้ได้แต่พวกเรามากันเยอะครับไม่รู้ว่าจะจอดรถยังไงแต่ความบังเอิญก็เกิดขึ้นนี่ครับมีรถทำทางจอดขวางขบวนพวกเราครับทำให้พวกเราได้รูปภาพภาพนี้กลับบ้านก็อย่างชื่นชมใจเลยครับทุกคน
ดูทางนิดเดียวเอง อ๋อเป็นเดินรถทางเดียว
ตอนนี้นะครับเรามาถึงไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยทางเข้าโคตรลึกลับ
ก็คือหาไม่เจออะ
ไม่ใช่ตอนแรกหาไม่เจอ อ่าในสายตาบอกชิวๆนะครับ นี่บรรยากาศข้างบน
ข้าไม่ถอดได้ไหม ข้าไม่ถอดได้ไหม
สั่งตรงนี้ไปข้างหน้าข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งสั่งกินข้าวก็ได้นะมันต้อง
นี่นะครับเมนูโหทุกคนดูราคาดิ ราคาผิดคาด เคยขึ้นดอยเจอราคาอย่างงี้ไหม
รอยี่
ดูครับดูราคาที่นี่นะ
ไปไหนนะทับเบิก
นี่ไงชาเขียว อันนี้คือชาที่อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ที่ปลูกเลย
มีให้เก็บไหมคะเดี๋ยวนี้
อ๋อ อันนี้มัทฉะนะครับ อันนี้ชาเขียว นี่ชาไทย นี่ชานมกุหลาบ โหเขามีหลายชามากเลย
เอาชาอูหลงน้ำผึ้งมะนาว
โอ้ สั่งยาวจังอะ
เราต้องเอายาวที่สุด
ชาแก้วแรกที่ดอยแม่สลองนะครับ อันนี้เป็นชาที่เขาปลูกเองเลยนะครับ ทุกคน นี่นี่นี่นูนไร่ชาเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ จริงๆสามารถเก็บได้นะครับ แต่วันนี้เขาเพิ่งเก็บไปเราก็เลยอด นี่ อ่ะ โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ จากเรากำลังจะพักผ่อนกันอยู่ดีครับ ข้างหลังฝนถล่มมาแล้วนะครับ ต้องรีบมูฟนะครับ บุกไปพระธาตุดอยตุงนะครับ ระยะทางอีกราวๆประมาณ สี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ บอกเลยว่าเส้นทางนี้เราไม่ได้วิ่งเส้นหลักนะครับ เราพาทุกคนเลาะตะเข็บชายแดนนะครับ นี่เลาะกันไปแบบนี้ แต่ถ้าใครแบบอยากไปง่ายๆ ก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ คือวิ่งเส้นหลักแต่เราไม่ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางต่อครับ บอกลาแม่สลองใน ไม่ใช่ดิ ดอยแม่สลอง โอเค ไปเที่ยวกันต่อครับผม เส้นทางเส้นนี้นะครับ ที่พวกเราเลือกมานะทุกคนผมอยากจะบอกว่าขวามือเราคือประเทศไทยนะครับ ก็คือถนนที่เราวิ่งอยู่นั่นคือประเทศไทยของเรานั่นเอง แต่ซ้ายมือนะครับที่เป็นวิวต่างๆนานาที่เราได้ชมมันจะเป็นวิวของทางเมียนมาหรือฝั่งพม่านั่นเองนะครับ ทุกคนเส้นทางเส้นนี้นะครับ ถ้าใครจะมาต้องคำนวณเวลาดีๆ ถ้าเป้าหมายของคุณคือผาฮีอย่างพวกเรา คุณต้องไปถึงชายแดนตรงเป็นด่านนะครับ ตรงดอยช้างมูฟอะครับ ก่อนเวลาห้าโมงเย็น ถ้าเกินเวลาห้าโมงเย็นคุณอดหมดสิทธิ์ บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ คุณต้องย้อนวนลงไปเส้นแม่สายนะครับ ถึงจะเข้าไปผาฮีได้ อย่างพวกผมก็คือต้องทำเวลาไปถึงจุดจุดนั้นก่อนห้าโมงเย็นครับผม และเส้นทางเส้นนี้ครับทุกคนดูถนนสิ และช็อตนี้ครับทุกคนผมเจองูครับกำลังเข้าโค้งเข้าไปหามันเลย ดีเราเห็นแม่การเดินทาง เป็นไงมั่งฮะ จะอ้วก <laughs> ต่อ
เราอากาศถอดออกมาล้าง แต่แม่งยุ่ยเปื่อยขาด
<laughs>
เลยใส่กลับไม่ได้
ตอนนี้นะครับ Africatwin ตัวนี้นะครับ
นี่ไง
ไม่มีเบรกแล้ว
ชิบหายฉายที่นี่ครับ
เรียบร้อยโอ้โดนเชือดครับ เชือดขาเขาเลยวันแรก ยังเหลืออีกหลายวัน <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลามุ่งหน้าสู่พระธาตุดอยตุงครับทุกคน จากเราพักผ่อนผ่อนคลายกันอยู่ พักยกใหญ่นะครับ เส้นทางที่บูมเลือกแผนมานะครับ บูมจะวิ่งไม่ซ้ำเส้นทางเดิมนะครับ คือเรามาทางไหนเราจะเก็บเกี่ยวเส้นทางนั้นให้แบบเต็มที่อ่ะทุกคน คือขากลับเราจะไม่กลับทางเดิม เราจะวนไปอีกเส้นทางนึงนะครับ นี่แหละคือแผนการเดินทางของบูมเวลาบูมออกเดินทางนะครับ และเส้นทางเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่มันต้องไปผาฮี้และยังไงก็ผ่านนะครับ เขาเรียกว่าเส้นทางวัดพระธาตุดอยตุงของจังหวัดเชียงรายนั่นเอง เออ มาแล้วเราก็ต้องแวะนะครับ ทุกคน
โอ้ยนี่ไง เจอแล้ว
เข้าไปกราบไหว้พร้อมชมวิวของวัดพระธาตุดอยตุง จะสวยแค่ไหน จะว้าวแค่ไหน ไปดูกันครับ ดูภายในนะครับ องค์พระ โอ้โห แล้วนี้ ดูครับ คุณนายเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่ารองเท้าถอดยากเกินไป คุณนายเลยเสียสละ ยืนดูอยู่ข้างนอกนะครับ อาการมันเป็นยังไง
สบายใจเย็นเย็นเลยอ่ะ
แกมาอยู่อะไรกันตรงนี้
พอเห็นพระธาตุแล้วเย็นอ่ะ ใช่
ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวเดินทางเข้าที่พักนะครับ บอกเลยว่ามาไวเกินคาดตอนนี้เพิ่งบ่ายสามเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคืนนี้พวกเราไปนอนที่ผาฮีโฮมสเตย์ดอยอะไรนะล่มม่วง เออ อ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็ การกินของผาฮีจะเป็นยังไง
ได้เดินไปดูปะล่ะตรงที่ผมบอกอ่ะ
การอยู่จะเป็นยังไง
มันมีทางเดินไปป่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเพราะว่ามันเป็น feel ดอยจริงๆ
อ่า
แล้วการเข้าไปผาฮีครับ เราต้องเข้า
มีใช่ไหมยังมีใช่ไหมทางเดินอ่ะ
เขาเรียกอะไรต้องผ่านชายแดนอ่ะ มันจะมีด่านอ่ะ
ได้ลองไปดูปะล่ะ
เออ ด่านตรวจเขาบอกว่าให้ผ่านก่อนห้าโมงเย็น เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเข้าไปก่อน เขาบอกว่าถ้าเกินห้าโมงเย็นอ่ะด่านจะปิดไม่ให้เข้า ถ้าไม่ให้เข้าปุ๊บเราต้องลงครับ ขับรถลงแล้วก็ย้อนไปขึ้นทางแม่สายถึงจะเข้าไปได้นะครับ เป็นไงสุดปังมาพาฮีอ่ะโอเค แต่ตอนเนี้ยเราทันแล้วเราก็จะเตรียมตัวเข้า ที่พักห่างจากตรงเนี้ยประมาณเจ็ดกิโลเมตร ไปเที่ยวต่อครับ ตอนนี้นะครับ คลิปมันก็สิบนาทีนะครับทุกคนผมเกรงว่าถ้ายาวกว่านี้เดี๋ยวมีใครหลายๆท่านดูไม่จบนะครับ แบบเวลาว่างไม่พอบูมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวบูมตัดจบตรงนี้ก่อนดีกว่า เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปถึงผาฮี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม